กระดูกสันหลังคดแบบนี้ออกกำลังกายยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้เรานะคะ เอียงตัวไปด้านที่คดนะคะ เอาด้านที่คดเข้าหากำแพงค่ะ แล้วก็ยืดตามท่านี้เลยค่ะ ค้างไว้ สามสิบ วินาทีนะคะ ทำทั้งหมด สาม เซตค่ะ วันละสองรอบนะคะ ตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ ต่อไปท่าที่สองนะคะ ให้เรานะคะ เอียงตัวไปด้านที่คดเหมือนกันค่ะ ค้างไว้ สามสิบ วินะคะ ทำทั้งหมด สาม เซตค่ะ วันละสองรอบเหมือนกันนะคะ เช้าและเย็นค่ะ ท่านี้นะคะ ในคนที่ปวดเข่าเนี่ยก็แนะนำให้ข้ามไปก่อนได้นะคะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ ให้เรานะคะ เอียงตัวไปด้านที่คดนะคะ แบบนี้ ทำตามคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ค้างไว้ สามสิบ วิค่ะ ทำทั้งหมด สาม เซต วันละสองรอบเหมือนกันค่ะ สามท่ายืดที่ให้ไปนะคะ เป็นท่าออกกำลังกายอย่างง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าหากคนไหนนะคะ ที่มีภาวะกระดูกสันหลังคดมากๆเนี่ย ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และมีอะไรสงสัยเนี่ยก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ